Let's go Early bird let's go
ต้องกด
โกนหัวนี่เรื่องจริงไหมเฟรม เอฟ ซี ลุงแม็กตลอดกาล
โกนหัว ได้ผมว่าเป็นคนเบื่อเร็วถามไอ้ตีดิ
จริงครับ
เบื่อไวจัดอะ แล็กแล็กน่าจะโดนไป สี่สี่ห้าล้านมั้งหกล้านมั้งแล็กอะ โดนไปอะ
โอ้
แล็กนรกอะที่เล่นอะตอนนี้ยังไม่เข้าเลยไม่ได้เข้าเลยแล็กอะไม่รู้เป็นไงบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วมันขายของได้ไหมลุง
ขายได้ตัวกูน่าจะขายได้ประมาณ
เขาบอกคนเบื่อง่ายอะห่ำจะเล็ก
ไม่รู้มันว่าจริงๆห่ำไม่ได้เกี่ยวอะแต่ก็เมียกูลูกสองอะ
เย้
ยอม
ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวหรือเปล่านะเอาจริงๆอะ
เย้
ยอมรับ ยอมรับยอมรับ
เอาดีๆพี่เอาดี
อ้าวก็ลูกสองอะไม่รู้ว่าเกี่ยวปะหกแสนละ
บอกรักเธอบนรถสองแถว
ๆก็ลูกพี่ติเป็นร้อยอ่ะตามแบบพวกแบบลาดกระบังตามแบบตู้ตู้กระจกอ่ะ ลูกพี่ติเป็นร้อยนะพี่พี่ติ
ตาของเธอได้ยินแววแวว
เล็กแต่ลูกสองใหญ่แต่ไม่มีลูกเลยเฮียเฮียทุเรศได้ไหม
อ่าพี่ติติดนะพี่
เขายังไม่อยากมีลูกอะไร
เออ
อะไรน่ะเป็นอะไรน่ะ
ถ้าพี่ติมีตังค์ร้อยล้านอ่ะก็ต้องอยากมีเนาะพี่ติถูกป่ะ
กูโอ้โหมีสิบแปดคนน่ะกูมีอ่ะ
เออ สิบแปดคนอะถูกป่ะพี่เออ
สิบแปดคนเอาหมวยพร้อมด้วยดิแค่นั้นแหละเอาหมวย
มีเยอะจังอ่ะ มีเยอะจังอ่ะ
ก็เอามาเป็นแบบพวกแบบไอเนี่ยเด็กรับใช้อ่ะ
พร้อมพร้อมคลอดอ่ะ เออ
เออเอาให้มันเก็บถ้วยเก็บจานไปดิ คนหนึงฝึกยิงปืนคนหนึงฝึกฟันดาบใช่ไหมพี่ติพี่
อืม
แบบหลายสไตล์อะนะพี่นะ
คนขับรถคนหนึ่ง
เอาแล้วแกละบอลแล้วแกอะแกจะคิดมีอย่าง
เออ ผมไม่หรอกผมมีเงินสักห้าล้านหกล้านก่อน ขอไปขายยาบ้าอะไรธุรกิจผมสำเร็จก่อนเดี๋ยวผมว่ากัน เรื่องนี้
มียังไงวะขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับยินดีต้อนรับมียังไงวะไอ้เหี้ยที่เขามีลูกกันที่แบบว่าสิบคนอย่างเงี้ยแปดคนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมียังไงวะคลอดแบบปุ๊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 บออกมาเลยวะ
และพี่เห็นป่ะล่ะไอ้เนี่ยไอ้ข่าวใหม่อ่ะพวกเจ้าสัวอะไรที่มันแยกมรดกกันอ่ะ ใต้
ไม่นึก
แล้วคนคน
ทำ
ไม่เว้ยนึกนึกสภาพไม่ออกนะเว้ยเวลาคลอดลูกแบบคนที่แบบหกเจ็ดอย่างเงี้ย
จางเหรอ
ฟึบ ฟึบฟึบฟึบแบบชินอะความเคยชินอะการคลอดลูกเนี่ยการคลอดลูกแบบว่าคือเป็นการทรมานที่สุดแล้วมั้ง ไอ้ที่เรามีลูกหกเจ็ดคนแบบฟึบฟึบฟึบเบ่งทีอะเหมือนขี้อะฟึบ อย่างเงี้ยเหรอ แต่
เออแบบ มันคงไม่หรอกพี่มันเป็นเลือดเนื้อพี่เหมือนพี่ก็แขนมาใหม่แล้วตัดแขนพี่ใหม่อ่ะ
ฝากถามพี่ตีออกทีเป็นคอกไหมครับ
ออกทีเป็นคอกเป็นทีเขาบอกด่ามึงอะ
อืม บอกรักเธอบนรถสองแถว
เดี๋ยวนี้มันสบายเว้ยเดี๋ยวนี้ถ้าได้เป็นสมัยก่อนอ่ะไม่สบายเดี๋ยวนี้เขามีบล็อกลงบล็อกหลังใช่ไหมล่ะ
ครับก็พี่ติมีเป็นสิบแล้วเวลาลูกหิวข้าวก็หวานข้าวไปแล้วเรียกมากินเหมือนไก่อะกุ๊ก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 อะมาต่อกินข้าวเหมือนไก่อะนะพี่ตินะเออมา
ลูกบน
มีลูกสิบกว่าคนเนี่ยต้องบ้านหลังใหญ่ขนาดไหนอะห้องหนึ่งต้องสิบห้องแล้วอะหรือว่านอนด้วยกัน
เออเจ๋งดีครับพี่
นอนด้วยกัน
ก็เอาไปอยู่ในมุ้งข้างนอกไงพี่แล้วทีนี้ก็เดินเรียกเปิดสุ่มมาแล้วก็หวานข้าวให้แล้วก็กินตอดกินเหมือนไก่อะ
คนนะไม่ใช่แมว
คนเราอ่ะเลี้ยงลูกจริงๆอ่ะแบบเหนื่อยๆเอาแบบกูจากที่กูประสบมานะคนเดียวอ่ะคือเลี้ยงกับเมียสองคนตอนไอ้กัดเกิดอ่ะคือโหแบบเหนื่อยแบบเหนื่อยมากอ่ะ
และและและลูกพี่ชอบอะไรแบบว่ากีฬาหรือว่าพวกแบบเป็นเป็นอะไรยังไง
อะไรชอบอะไร เมียกูชอบ
กีฬาหรือว่าเกมหรืออะไรแบบลูกพี่อ่ะมันมันโตแล้วเนี่ยไอเด็กคนนั้นอ่ะ
เด็กคนนั้นอ่ะ
<laughs> เด็กคนนั้น ชอบตอนนี้มันเล่นเกมชอบเล่นเกม เล่นเก่งกับกูอีกอะมือถืออะ
ดูดบุหรี่ไหมพี่ ดูดูดบุหรี่ไหม
ยังไม่ได้สอนมันจะสอนอยู่ไอสัตว์บอลไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวเรารอตัวอีกสักหน่อย <laughs> ได้แบดแบดแบดจัดเลยพี่สาวติดเต็มเลยเนี่ย
โอ้มันเล่นเกมมือถือยังเก่งเลยไอ้กัสอะตอนเนี้ยเล่น Roblox อะอย่างพิ้วอะมืออะปุ๊บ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 อะ
โอ้โห แล้วดู Skibidi Toilet ได้ปะ
ไปดู
แล้วก็ร้อง Skibidi dop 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 dop
<laughs>
ดิกมีดิฟ
Skibidi Toilet
แต่เอสเตอร์อะเตะบอลเก่ง ตอนนี้ผมเล่นเตะบอลกับเขาอยู่ครับเล่นแบบ
แล้วยิงแล้วยิงปืนไหมพี่แล้วเขายิงปืนปะ
ไม่ยิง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 ตอนนี้ก็ไล่ยิงอยู่ไล่ยิงหมาไอ้เหี้ยตอนเนี้ยไล่ยิงอ่ะมันไอ้นี่ไงมันเล่นปืนในของเล่นเล็กๆของจิ๋วๆของมันอ่ะไล่ไล่ไล่เล่นกับไอ้ทีโมหมากูอยู่อ่ะ เล่นกันอยู่สองคนนะวิ่งไล่กันอะไอ้ทีโมก็วิ่งไปกัด
พี่เลี้ยงหมาอะไรให้อยู่กับลูกพี่อะ
เลี้ยงไอ้นี่พิทบูตัวสีขาว
ใช่เหรอจริงปะเนี่ยพิกบัวเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เพราะมันอากาศร้อนๆมันไม่มีนี่เหรอพี่พิกบัว
ไม่อะไรวะ
มันเอ้ยมันน่าจะมันนี่มันฉลาดอยู่เนาะแต่ว่าคนเวลาเวลามันกัดไม่หมายถึงเวลามันกัดคนอื่นนะเนาะมันกัดไม่ปล่อยอะไอพิษบูเนี่ย
มันไม่มีขน ใช่ไว้กันบ้านนี่แหละ
กัดแบบกัดไม่ปล่อย
แต่มันไม่ค่อยดื้อเว้ย หมากูอะ ไม่ค่อยดื้อ ขี้เป็นที่เป็นทาง
ผมเลี้ยงเสือ อืม
ใช่เหรอ
เออพี่ เอาจริงผมผม
เอ้ยเหมือนกูเลยพี่เลี้ยงสิงโต
เอาเอาจริงที่ที่บ้านผมเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงหมาห้าแล้วก็มีหมูป่าอีกประมาณหกเจ็ดตัว หมูป่ามันกัดกับหมา หมาไปแย่งข้าวหมูป่ากินแต่หมูป่ามันสามารถกัดหมาตายได้นะเว้ยพี่โคตรโหดอ่ะ ตัวมันโหดจัดอ่ะ อันนี้พี่เปิดการ์ดอะไรเนี่ยทำไมไวอย่างวะเนี่ยมาถึงใบนี้เหรอ
ไม่เปิดไอ้นี่ คัดไอ้นี่เฉย
อ๋อห้าสิบคันห้าห้าสิบอันนี้
เอาดวงเหี้ยวไปก่อน แต่คาท่าสิบโรดี้ก็ไม่เคยออกปะ
ไม่เห็นเลยว่ะพี่
เห็นใครเปิดได้โรดี้เลยนะ
ดูเป็นดูเบนดีอาร์หรือเปล่าโรดี้บวกแปดมันมีแล้วดูเบนดีอาร์ยังไม่ออก
เออ เออดูเบดีอาร์อะ
มันน่าจะยังอันนั้นอะ
ซาเด้ ตัวละเจ็ดพันขายเพิ่งขายไปเลย ไม่ขออะไรมากขออะไรอ่ะ กับตัวที่มันขายได้อ่ะ อะไรพออะ รู้สึกว่าการเปิดแพ็คไม่ได้มีที่อะไรน่าลุ้นเลยตอนเนี้ย
มันมันมันเพดานมันคือยี่สิบสองไงพี่แล้วยี่สิบสองมันแบบมันออกมาเยอะเนาะพี่เนาะ
อืม
มันมันมันไม่ใช่แบบปีลึกกว่านะอะถ้ามันถ้ามันมีแบบ เอช จี อะไรพวกเนี้ยเนาะให้ลุ้นหน่อยก็ก็ยังดีอ่ะถูกปะล่ะมันยังแบบเอ้ยพอได้
อืม
ได้ลุ้นอ่ะอันนี้มันแบบ น้อยพวกพอแมนยงแมนยูยังไม่มีให้ผมได้เล่นเลย
กูว่า เอช จี Bar แบ็กฟิลแบบไอ อาร์ ที เอ็น ชัวร์เลยอะ ตัวดีไม่ออก
มีมีส่วน
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ
ไม่แต่ไม่ไม่ไม่แน่นะพี่ เอช จี ไม่เหมือน อาร์ ที เอ็น นะถ้ามันเป็นทัดคัดร้อยมา เอช จี การ์ดมันน้อยกว่า อาร์ ที เอ็น นะพี่
อืมอืม
มันมีแค่กี่ตัวมันมีแค่ร้อยตัวแบบร้อยเป๊ะๆเลยนะพี่หนึ่งร้อยเป๊ะเลยนะ มันไม่มีไอไอไอ อาร์ ที เอ็น มันร้อยเกือบสองร้อยตัวเลยพี่ เอช จีอากากสุดมันก็ร้อยสิบเก้า
นา นานาเซอร์ใครวะเนี่ยโปรตุเกส
อองลี เอช จี แม่งก็น่าเล่นนะเว้ยพี่ โหดเลยอองลี เอช จี อะพี่ รูปเท่ใช่ไหม
แป๊บเดียวน่ะสองหมื่นอ่ะ โอ้โหสองหมื่นไอ้เหี้ยแบบ
ใจเย็นพี่ใบนี้แหละพี่ สักหน่อยไปเอาเอ็นอะพอสโคอย่างเงี้ยมาหน่อยดิ
เฮ้ย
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 โอ้โหไอ้เหี้ยมาเกเลเล
เฮ้ย
มาเกเรเล่
บวกแปดก็ยังดีเฮ้ยเปิดตีโอ
โอ้
โอ้ยเปิดตี้
โห
ก็ถ้าบวกแปดก็ล้านล้านก็ยังพอได้เอ็ม ให้มาหาพ่อมึงได้ไงบวกหกอะ เก้าเก้าเก้าเปิดแล้วพี่
เกิดละ
ยี่สิบสามเอสอาร์เดโกฟอร์รันพี่ โอ้ย ยี่สิบสองมานี่ไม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 ่ตื่นเต้นเลยเนาะฟานได
โอ้อยากได้เอ็มบัปเป้อะ ฟันได้ป่ะไม่ใช่
User joined your channel.
อ๋อไอ้นี่โคนันเต้ อาเจียนมาโคร้อยหน่อยมะ
ร้อยมาบราซิล
เฮ้ย ใครวะ
โรนัลโด
อานาย สมัยตอนเล่นกองหลังเนี่ย
อานายอานาย ใช่
<laughs> ฟูม่าด้วยดิ
อานายช่วงนี้นี่กินพริกกินพริก
อะไรอ่ะ
ไป
เยอะ
เอลเอ็นมายังได้ลุ้นโอ้ยี่สิบสองอย่ามาเลย
เฮ้ย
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 อุ้ย
เฮ้ย วาเบเล่โอ้
โอ้ย
ย
เฮ้ย
เฮ้ ย
ตัวเดิมตัวหลอกไอ้
คุยเอ้ย
ไอสัตว์เลยไม่มาให้กูหน่อยว
เหี้ย
โอ้มันมาได้ได้ลั่นนะพี่เอสนะพี่
ะ เฮีย
โอ้ยตกใจหมดเลยเหี้ย้
โอ ยสัตว์ เย็ดแม่สองใบแล้วไอ้เฮีย โอ้โห
สโมสรดาดวงดาว
ฮาคิมี่ โวยสแตทอย่างน้อยเลยเฮีย
ปารีสเลยพี่
อืม เฮีย
โอ้ ไอ้เหี้ยวาเบเล่ไม่มา
ย้อนเวลากลับไปผมยังยังเด็กไม่สนใคร
ผมไม่ชอบคนที่ร้องเพลงเนี้ย
พอนั้นพี่เดชเหี้ย
เจอแต่
เนี่ยขอไม่ขออะไรมากเว้ยเนมาเมสซี่เนี่ยตัวที่ใช้อ่ะไอ้เหี้ยเอามาให้หน่อยดิ
ได้ พระเจ้าฟังเจ้าฟังเจ้าอยู่ เจ้ารีบูต
เอา งั้นเอาเอาไอ้นี่ไปเลยอาโอนา
เนี่ยกูตัด
เอา
น่า
ออกหมดเลยเฮีย
เอาลูดิเกอร์เวอร์ชันอินเดียไป
<laughs>
ติ๋งตะดิงตะดิงตะดิงเนี่ยติ๋งตะดิงตะดิงเดินถือกระดิ่งเลย
ขี่แล้วเราตีออกมาเนี่ย เอาไปเอาข้าวไหมหน่อยเดี๋ยวไก่อ่ะ
ปกติมึงลากไปแดกในน้ำไม่ใช่บอลไก่อ่ะ
ใช่ผมกินไอ้นี่ไก่ที่เป็นพวกไก่ที่เขาไอ้นี่มา ที่เขาเลี้ยงอ่ะให้กินทองกินพวกเศษทองเศษอะไรอย่างงี้
เอาแบบว่าขอเอ็มลืมๆได้ไหมไอ้เฮียห้าล้านล้านอย่างเงี้ยไอ้สัตว์
พี่ก็จะเอาคุ้มไป เอาให้พี่ผมพูดเล่นไปงั้นแหละเอาควายมาให้พี่ผมเลยที่ผมอยากได้ พวกตัวแบบพรสวรรค์น่ะ
รอไปอีกสี่หมื่นแต่วันเนี้ยกูไอ้เหี้ย สัตว์
อีตัวเหี้ย
เชี่ยเวเบเล่ไม่มานะไอ้สัตว์
ไปพี่ ไม่ลั่นวันนี้เราจะลั่นวันไหน
ไปลูกพ่อ มาเลยสุดหล่อ นี่ มา
นี่แหละพี่สูตรเปิดโลกได้แหละพี่
เอริเบลฮาแลนด์ ถ้ามาฮาแลนด์จะไปดอร์ทมูลเลย
ไปเยอรมันเลยไหม
ดอร์ทมูล
จะไปเยอรมันไหม
ไม่ไม่ใช่ไปแต่มีเหี้ยอะไรล่ะ
<laughs> เอาขาไปเที่ยวเยอรมันไง
เฮ้ย
โอ้ยสตาร์ทแดง
เฮ้ยพี่โรนัลโดพี่
โดมีเหรอปีเนี้ย
มีพี่โดอุด
stat เท่าไหร่อ่ะ
โดก็แย่แล้วผมพูดไปงั้นแหละ
ใครวะ
ดูเอ็มก่อนว่าไหลหรือเปล่าถ้าร้านร้านมีลุ้นดูแค่ตัวเลขพอก็รู้แล้วอ่ะถ้าร้านร้านเนี่ยเฮ้ย
สีขาว เฮ้ยล้านล้านล้านป่ะ
มีลุ้นมีลุ้นเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาขึ้นอีกหน่อยได้ปะนี่หน่อยนึงอะให้เห็นหัวเข้าอ่ะกางเกงอะ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะคุ้นๆว่าดู stat หน่อยพี่ดู stat ขวาฝั่งฝั่งเงินน่ะ
อ่ารู้อยู่ จะเห็นธงแล้วนะเชลซี
เชลซี
โหไอ้เฮียนั้นชัวร์เลยร้อยยี่สิบช่วยปะ
เอ็นเอนโซเหรอ เอนโซเหรอ
ร้อยยี่สิบชัวร์เลยอ่ะ
เอนโซ
น่า
ไท
เฟอร์นันเด
ใช่
เมอร์
สหรือเอ็นคูวะอ๋อเอนโซ
ร้อยยี่สิบนี่ไงไอ้เฮีย
โอ
เอนโซเอนโซ้เอนโซเฟอร์นันเดสไอ้เหี้ย
ขายไม่ออกตัวเฮียเนี้ย ขายไม่ออกเป็นล้านล้านที่ขายไม่ออก อุ้ยโหลดนานจัด โหลดนานจัด
โหลดผีจริงอันเนี้ยโหลดนานมาก
รวย รถได้อย่างนี้รวย
มีสิทธิ์นะ
เฮ้ยพี่รองเท้ารองเท้าแบบเรืองแสงพี่
เฮ้ยมึงจะเดินมาสุดจอแล้วนะไอสัตว์
รองเท้านี้เคยเห็นแล้วพี่
เออเคยเห็นแล้วตัวกาก
ใช่ใช่ตัวกากไม่ได้เก่ง
อืม
อุ้ย
เฮ้ยร้อยยี่สิบสี่
ไอ้
อะไร
เค
เหี้ย
ไง
ที่
อะไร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 
เค เค พี่เคเคพี่
ได้ได้ ได้อะไร สองใบละอะไร อะไรสองใบละ ตัวที่ขายไม่ออกไอ้เหี้ย
พี่เรากดดูบวกเก้าวันนี้มันโหดขนาดไหน
ฮาคิมี่ มันต้องเป็นปีไหนถึงจะโหดวะไอตัวเหี้ยน่ะ
พี่ลองไปส่อง แอล แอล พี่อยากเล่นถ้าเล่นปารีสต้องเล่นในไฮมี แอล แอล มันมีขายเพราะเนี่ยพี่ลองไปส่องดูเด็ ที่มันโคตรบ้า เล่นได้ยันเล่นได้ยันปีกเล่นได้กองหน้า
นี่เหรอ
แอล แอล เนี่ยเฮ้ยมี
อ๋อ
พี่ลองส่องดูดิ พี่ดูพี่ดูแล้วแล้วพี่กดดูทุกตำแหน่งมันอะ มันมันโหดจริงด้วยพี่มันเล่นได้ยันหน้ายันปีกยันกลางยันอะไรแบบ
น่าขายแพงวะเอ็มมันแพงอะเด
ตัวมันตัวมันโหดพี่
อันนี้ก็มีสแตทร้อยสองสอง
ปีนี้โหดจริงปีนี้โหดจริงแนะนำเลยผมหาอยู่หมื่นนึงอะตอนที่ผมทำมัดลิกอะไม่ขายไม่มีใครขาย
บวกเอ็มปั๊บเหรอจะเอาไอตัวเฮี้ยนั้นบวกเหรอแพงจัดเลยนะ
ถ้าเอ็มปั๊บติดก็จบเรื่อง ถ้ามันติดร้อยอะ
อะไรแพงจัดเลยนะเก็บไว้ตีเน็ตเวทดีกว่าไหมอะไรอ่ะเท่ากับว่าผมมีสามตัวเดี๋ยวหาไอ้ร้อยสองสองอีกเอาร้อยสองสองไม่มีแล้วร้อยสองสองเว้ยแต่เวมันก็ใช้อะไรแพงวะตอนนั้นอะพวกกูตรงกูตัวเลยไอ้เหี้ย
แพงแต่ตัวเป็นล้านแล้วเขาตีแตกอ่ะแต่ลุงจะไม่แตกไง
มาดำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ตีแบบสี่หลอดพอลุงเพราะว่าเน็ตเวทลุงก็จะตีสี่หลอดนะเป็นแจเอามันมาทำไมวะเนี่ยคือเป็นแจลุง
ดีอาร์ตมีคนขายรูเบนดีอาร์ตตัวละสองพันมาขายละ
ดูเป็นดีอาร์อะไรมันโรดี้ไหมอ่ะ
เออโรดี้
ดีอาร์มันออกมันยังไม่มีใครได้นะตัวแรกเป็นแสนไหมคนแทบกราบตีนซื้ออ่ะมันไม่มีใครได้อ่ะ
ที่อยากเก็บไปเป็นอะไรเน็ตเวทว่ะดูดิมันรับกันเยอะจัดเลยอะ
ราคาอะไรราคาราคามันก็ประมาณเนี่ยพี่เขาใช้ตี
อืม
User disconnected from your channel.
เก็บดีกว่าไหมเฮียร้านร้านเก็บไปตีเน็ตเวทดีกว่าแล้วหาอีกเนี่ยสองตัวเองร้อยสองสอง
พี่ตีแบบสี่หลอดก็ได้นะผมว่าสี่หลอดเรียวเหมือนพี่ตีบอกหกอ่ะ
นอยเยอร์คือมันไม่มีใครใช้เอาประตูมาใช้กันหรอกมั้งไอ้เหี้ยนอยเยอร์เนี่ย
ไม่หรอ ไม่เหมีหาใช้อ่ะราคาอะไรตัวอะไรพี่มั่นใจว่า เอฟ พี พี่มันพอพี่ก็ใช้ว่ะถ้าเป็นรถตัวกองหน้า
ขาดอีกนิดนึงว่ะ
ร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดที่ขายอยู่ในตลาดอะแบบ สามแสน
เป้อีกตัวใส่ไม่พอ
เอากระ
เป้อีกตัวใส่ไม่ได้
แต่ไม่ได้อะไร
มันใส่ มันใส่ไปมันก็จะเป็นแค่นิดเดียวเองเนี่ย ต้องเอาไปบวกสามป่ะ ถึงจะเต็มหลอดป่ะ
ต้องบอกเออไม่ต้องบอกสามก็ได้
บวกสามบวกอะไรวะ มันร้อยยี่สิบป่ะถ้าถ้าจะเป็นจะเป็นร้อยยี่สิบป่ะ ไม่เต็ม บวกสามไม่เต็มหลอด
ใส่หลอดปิ่มไปก็ได้นะ
เนี่ยแค่นี้แหละไอ้เหี้ยไม่ต้องเต็มหลอดก็ได้มั้ง
เอาดี
นิดเดียวเอง
เอาดี
จริงพี่จริงจริงจริงพี่จริง พี่เปิดเพลง Passion พี่ มันติดจริงๆนะเว้ยพี่ถ้าพี่เปิด Passion อ่ะ
คือที่อะไรวะใช่อ่ะ เอ็มปัปเป้
มันนอกแพงอยู่นะพี่ตัวเฮียเนี่ยบอกห้า ตียาก
ดูไหลแม่งเด
อะไรกี่ล้านล้านเนี่ย ห้าล้านล้านสี่ล้านล้านอะ Let's go Early bird let's go
ต้องกดไปโอ้
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ็มปั๊บไอ้สัตว์
ต้องกดไว้
ไอ้เหี้ยไปแล้วเ
เพื่ออะไรอ่ะ
พี่กดไว้ทำไมอ่ะ
อ็มปั๊บกู
โหดใช่ปะ
อะไรนะ
กดไวมันทำให้ชีวิตคนมันพัง
มันต้องกดประมาณนี้แหละกูใช้ประจำเลยสูตรกดไว้อ่ะติดทุกตัว
เห็นมานักต่อนักแล้วพี่คนที่กรีดร้องอ่ะเพราะกดไวอ่ะ
แหวเหี้ยเอ็มปั๊บ หมาเย็ดแม่
เวยิ้มแล้วเวพี่เวบอกมีเพื่อนแล้วโค
เหี้ยและอะไรยังแพงเลยสัตว์ โหเหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรเท่าไหร่วะสามล้านล้านอ่ะสองล้านล้านสามล้านล้านอ่ะสามล้านล้านอ่ะ
สามล้านล้านสามล้าน
ไอ้เหี้ยอย่างแพงอ่ะอะไรอ่ะ แพงจัดอ่ะ สามล้านล้านอ่ะอะไรอ่ะ ดีทีอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่ขายไม่ออกเลยร้อยยี่สิบน่ะ อะไรแม่งเถื่อนจริง เอ้ากูมีร้อยสองสองอีกตัวหนึ่งอยู่นี่เหี้ย ควยเหอะกระดอถอก
เออขายไม่ออกด้วยโอ้
ขายไม่ออกมึงก็ไปซะไอสัตว์ เบเม่มีคนรับ อืมสี่หลอดเต็มด้วย กูใส่เอ็มปั๊บไปมันจะขี้ไอ้กูไหม บวกสี่น่ะ
มีโอกาสที่ขึ้นห้าแต่โอกาสอย่างที่บอก
ไอ้ปกติตัวเหี้ยเนี่ยร้อยยี่สิบมันราคาเท่าไหร่ห้าล้านล้านปะ
ตัวอะไรพี่
ไอเนี่ย
อะไร
ไอตัวเนี้ยร้อยยี่สิบน่ะ
ไม่เหรอ เก้าแสนตอนแรก ล้านสาม คนขายมาเรื่อยๆ
กูจะเอาเอ็มหรือกูจะมาถล่มเอ็มเล่นวะไอสัตว์ถามหน่อยดิ
พี่ บอกสื่อตีห้า เต็มหลอดมันก็จะ
อะไรนะ
บอกสี่ตีห้า
ไม่เอาเอาต้องเต็มหลอดกี่เปอร์เซ็นต์ว่าเต็มหลอดหกสิบป่ะ
เจ็ดสิบ เออเต็มหลอดเหรอเต็มหลอดหกสิบเดียว หกสิบอ่ะ ไม่เต็มร้อยสิบเก้าแต่มันเกือบเต็ม
ไม่ต้องเต็มหรอก เจ็ดแปดแสนขายออกแต่มารอชาติไหนอะถึงจะขายออกอะ
หกเจ็ดคิวอะ
ไอ้เหี้ย เอาซาเน่ออกทำไมอะ
มันมันมันตกใจมันคิดว่าบวกแปด
อ๋อ อันหนึ่ง
ขอให้เอาตัวให้มันเต็มหลอด
เอาเนี่ยเนี่ยเต็มเต็มแล้วเนี่ย
ปี พี่อากุละอ่านไม่ไม่พอไม่ชอบ
กดแบบไม่คิดไร เออ กลับมาแล้วบวกลูกพ่อ เอ็มปั๊ปปู้
แล้วก็ใช้ชีวิตเป็นบวกสี่อีก
ใช่
ชาติหนึ่งเหมือนเน็ตเวท
อ๋อ
คือเน็ตเวทเลยอะ
บวกห้ายังไงไอ้เหี้ย พอก่อนไอ้สัตว์ ไหลยาวเลยไอ้เหี้ย
ขนาดพี่เวเขายังไม่บวกเขาบวกไปรอบหนึ่งเขาเข็ดเลยนะ
ใช่เหรอ อ่อนแอดิ พวกอ่อนแอเท่านั้นน่ะไอ้เหี้ย ค่อยบวกใหม่ สรุป M เท่าเดิม สรุป M เท่าเดิมหายไปด้วยไอ้เหี้ย สรุป M กูเท่าเดิมแล้วก็หายไปอีกไอ้สัตว์ กูไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเหี้ย M หายไปด้วย M เท่าเดิมเงินหายไปสองหมื่นคุยอะไรวะเนี้ย งงกระตักกะมากเลยอะไอ้เหี้ย
ถ้ามันติดง่ายถ้ามันติดง่ายคนมันก็รวยไป
งงวะ โคตรงงเลยอะ เวแตกไปสองรอบเหรอเอาดีใช่เหรอเวมันแตกไปสองรอบเลยเหรอ อ่าแล้วก็กูก็มีเพื่อนหน่อยแต่ว่าไอ้เหี้ยแตกไปสองรอบอะ
แตกรอบเดียวไม่หรอ
เขาบอกว่าสองรอบ
ไม่พี่อะแตกรอบเดียวไม่หรอ
ใช่พี่แตกรอบเดียว
อีกสักทีดิ
สามรอบแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรจี ถ้ามีอะไรกูตีไปแล้วไอ้เหี้ยไม่มีไงประเด็นอะ มันมีอะไรอะ